ฮัลโหลครับ
คุณหมอคะ มีคนไข้ฉุกเฉินต้องผ่าตัดด่วนค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปครับ
พ่อ เหนื่อยไหม
ขอบคุณมากจ้ะแม่
เซียน ซุปปลาสกัดผสมถั่งเช่ารายแรกของไทย โปรตีนสกัดจากปลา และถั่งเช่าทิเบตแท้ ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดื่มได้ทุกวัน ทุกเวลา รักใครให้ดื่มเซียนทุกวัน เมื่อคุณเข้าใจ คุณจะไม่เปลี่ยนใจ